ไปถ่ายที่
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
พ่อมึงจับงูไปปล่อยในป่าเดี๋ยวก็ไปนอนเป็น
อื้อหือ คนบอกว่าคนถ่าย เดี๋ยวไปใส่เพลงเอาก็ได้ อืม
แล้วมันจะให้หนูถอนตังกดตังไปแลกที่ในเมืองใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืมก็ต้องไป
ยืมรถไปพันนึงว่ะ
บอกพี่บอกพี่
ไม่จะได้ทยอย
สุ่มกัน
เบียร์เขาไปแล้วไง พี่เบียร์เขาจะไอ้นั่นน่ะ
จะได้ทยอยถอนตั้งแต่พรุ่งนี้เลยแก
ชึบ
วันละห้าหมื่นห้าหมื่น
ถอนได้แล้ว
เฮ้ยทรงผมยังไม่ได้เลย
มัน ในบัญชีมีอยู่สองแสนอะ
อืม
ใครทำบ้านเดี๋ยวจะโดนเก็บ
ถอนหมดเลยปะ
ถอนหมดแหละ
โอ้ เสียดายเตินวะ
น้องเต็มอย่าดื้อครับอีกแค่อีก
บอกแล้วว่าถ้าเขาไม่ไม่อะไรอะ
อีก
อื
สามร้อยพอไม่ต้องไปถึงห้าร้อยหรอก
มอืมอืม
เกินไปแล้วนะมันกี่ร้อยคน
อืม บอกไปแล้วว่าไม่ต้องไปถึงห้าร้อย
จะเก็บขยะ
เอา
จะเก็บขยะอย่ามาแมวแมวแมว
เลอะเทอะละ
หัวคะแนนมันกินไม่กินเราก็รู้
ไออี
เดี๋ยวเขาก็พูด เดี๋ยวเขาก็พูด ว่าเขาได้ไม่ครบ
เขาไม่ได้ตังค์
เดี๋ยวเขาพูดกันเองเหมือนรอบที่แล้วแหละไม่ต้องกลัวละไอ้ประเภทตัดเงินเขาอะเขารู้กันหมดอะ
แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าแบงค์ใจถึงไม่ใจถึงอ่ะ
เขารู้อยู่แล้วว่าต้องได้เท่าไหร่
ว่าจะ ใช่ แล้วพูดกันไว้ว่าหัวเท่าไหร่
ยังไม่ได้คุยกับใครแล้วก็ยังไม่ได้ให้ใครไปพูด เพราะเพราะพูดอยู่ว่ายังไม่รู้ว่าถ้าเกิดเขาไม่นี่เขารอบที่แล้วเขาสองร้อยอ่ะไม่งั้นก็รอบนี้ก็สามร้อยสี่ร้อยพอ
อืมไม่ต้องถึงห้าร้อยห้าร้อยมันหนักไป
ต้องถึงหรอกมันหนักเกิน
เฮ้ย
เงินไม่ใช่น้อย
ขายาวเลย
หืมดินน้ำปี บอกไว้
เฮ้ย
ใครอยากกินข้าวโพด
อืมแบบนี้โอ้โห
เออเอาไป
หมดอายุวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง
เอ้ยโอ้
บัญชีก่อน
เออ น่ากินข้าวโพด
เอาใหม่
เออเออน่ากินครับมีคนอยากกินข้าวโพด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ละลืมกูจองไว้ก่อน
เอาไม่ตั้งตั้งซื้อตั้งแต่ไป
ๆอืมยังไม่หมดเลย
หาหมอไม่กินกันนะเดี๋ยวก็หมดอายุ
เหลืออีกสองกระปุกน่ะ
เหลืออะไร
เหลือ
สิบเจ็ด
ผลไม้รวม
สิบเจ็ดเดือนหนึ่งอีกอาทิตย์นึงเนาะ
ผลไม้ รวม
แต่มันเหลวเปลวไง
อย่างนั้นแหละ
หนูไม่ค่อยชอบอ่ะ
มันเป็นที่ยี่ห้อเหลวไม่เหลว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อือหืออร่อยจัง
เฮ้ย เกือบ
ก็เวลามันกินได้แล้วไม่ได้เอาออกมากิน ลืม
คนก็จริง
เจ้าของมันมามันยังไม่
เขา
เอามากินเลย
ได้
มันแค่อยาก
เออ
อยากซื้อไม่ได้อยากกิน หมดแล้วหน้าจอแม่มึงอะ เอาให้เต็มที่ลูก เดี๋ยวค่อยไปเอาน้ำลูกทีเดียว
อาริอาตุ
เมื่อคืนนอนกันกี่ทุ่มอะหาหลับก่อนอีกอะ
โอ้ สาม
เหรอรู้ได้ไงบ้านไม่มีนาฬิกา
อืม
โอ้
เดา
สามที่นอนดึก
ก็มันดึกอ่ะ
แอร์เข้าห้องก็สามทุ่มครึ่งแล้วจะมานอน
ตั้งหมด
สี่มั้ง
สี่ทุ่ม
พี่การ์ดไปเอาที่แคะหูมาพี่กิ๊ฟจะแคะหูให้ไป
แม่หนึ่ง
ที่มันมีไฟอ่ะ
คือแค้มันดิ
ไม่
อืม
อยากเล่น
มันต้อง
แต่ว่าถ้าพี่แคะหนูนะเพลินอะหนูเยอะมาก
อืม
หนูก็
หนูแคะ
เอา
เยอะมาก
ไม่ได้หนูเจ็บ
ที่มันมีไฟอ่ะพี่การ์ด
หาแล้ว
ปากิ๊ฟก็หาแล้ว รอดึกมาหลายวันแล้วเนี่ย
ว่าจะตัวเล็กด้วย นมกินนมได้
ดูเห็นไหม
มีการโยก โอ้โอ้โอ้ คืออะไรอะทำไมโยก โยกไม่แรงไปใช่ไหมอะทุกคน
ตื่นมาก็ไม่ทำกับข้าวเดี๋ยวมันอยากโกนส้นตีนอยากกลับมาเช้าก็แม่งให้
เห็นไหม
แล้วไป
ตื่นมาแดก
กินที่ไหนหรือว่ากินอยู่ที่ร้านนั่นแหละ
Studies.
กินอยู่ที่ร้านนั่นแหละ
หนูเห็น มีพี่จ้อยด้วย
มีพี่จอย ไอ้แฟรงค์ไอ้อาร์ต
ว้ายเมื่อไหร่จะได้ไข่อยากได้หนึ่ง
ไอตูบ
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มา มาเองมานั่ง
เก้า นี่ยังไง
พี่ไบร์ทถอยหน่อยลูก
อาทิตย์หนูอยากได้ไข่ตัวนี้ หนูอยากได้
ยายมันแม่งก็ไม่แคะให้เลย
โอ้โห คุณพระคุณเจ้า
นอนไหมนอนตะแคงนู่น
ไม่ไม่นอนแล้วตะแคงเดี๋ยวมันหลุดออก
เบ็ดเดี๋ยวโดน
โอ้ เยอะมาก
อืม
ยายน่าจะไม่มี
ไม่มีเวลา
ไม่ ไม่มี
ไม่มีแค่
ไม่บัตร
อือหือ
ไม่ อะแก
อี น่าเกลียดอ่ะ
อืมก็มันแห้งอยู่ข้างใน
ยายฉันยายฉันบอกว่าไม่ต้องแคะหรอก
ยายบอกไม่ต้องแคะหรอกอ้าว
เดี๋ยวหูก็หนวกตายพอดี
ยาไม่น่ารักเลย
ไว้กันแมลงไงยาบอก มันกันไม่ได้นะเพราะที่หูแล้วมันแห้งไม่ใช่เปียก
เอาเร็วๆเอาไหม
สามารถตายได้เลยใช่ไหม
ถ้าที่หูเปียกก็ว่าไปอย่าง
ตายได้ไหมล่ะ
ตายไม่ได้หรอกแต่มันจะไม่ค่อยได้ยิน
ไอ ไอ
มา
ไอ อีกแล้ว
เอาอีกแล้
ใครมันมาทิ้งขยะเอาทิ้งทิ้ง
ว
กินให้หมด
ไม่เอา
ถ้าตาย
ไม่เอา
มีจะมี
ไม่
แกถ่ายรูปอยู่ตรงนี้
ไม่
มันทำมามันชอบกระดอกกระแดก
นอนหลับ ไปนอนเลย ที่จะโดนดูได้ได้เลย
กินกินเก่งอะเนี่ยเดี๋ยวนี้
ไม่ค่อย
แม่ร้านนั้นที่
จบเกมกันที่
มีที่เรา